สงสัยเจ้าที่ขอแซ่บๆนะนี่นะ
เจ้าที่ขอแซ่บ
เอาอีกรูไหม ปิดตรงนี้ด้วยไหม
บอเดี๋ยวมันติดส่งลงบ่ได้ มันจะส่งลงบ่ได้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ ตอนนี้บิลขึ้นเต็มแล้วนะ เพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับ เดี๋ยวทักทายน้องฝนกันนะครับ
สวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร บ
FC ทุกท่านนะคะ ไม่เจอกันนานเลย
นะกลับมาอีกแล้วนะครับ อันนี้เปิดร้านใหม่เลยนะกระมังยังใส่กริกเลยนะครับนี่นะ ยังไม่เปื้อนไม่เลอะไม่เทอะเลยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวดูวัตถุดิบ นี่นะ อันนี้เป็น5ไข่นะครับ เหมือนเดิมนะ
เอากะละมังสีฟ้ามาแม่อันนี้มันใหญ่ปะ
อันนี้เป็น 5 ไข่นะครับ
กะละมังใหญ่กะละมังสีฟ้า
เดี๋ยวรอน้องฝนแป๊บนึงนะครับ
ต้องมันฉีกขาดด้วย
บิลขึ้นเต็มหมดแล้วนะ
ไม่ได้
ตอนนี้แดดก็แรงมากนะครับ
เอาแค่นี้แม่
พี่หนุ่มก็ต้องมาอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าไม่ไหวนะ
เจ้าที่เจ้าทางกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเส้นเจ้าที่ก่อนครับกระมังแรก แหกหมานนะ สงสัยเจ้าที่ขอแซ่บๆนะนี่นะ
เจ้าที่ขอแซ่บ
เอาอีกรูไหม ปิดตรงนี้ด้วยไหม
บอเดี๋ยวมันติดส่งลงบ่ได้ มันจะส่งลงบ่ได้
วันนี้เจ้าที่อยากกินอะไรครับ
ห้าไข่ค่ะ
5ไข่นะครับ
ยัง
ขอถ่ายรูปได้ไหมพี่
ได้ค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะพี่
FC ก็มาขอถ่ายรูป ตามปกตินะครับ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ ได้คิวยังคะ
ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมหน่อย
ได้
ชูนิ้วชี้ให้ผมหน่อยนะครับ ชูนิ้วชี้ครับ
นิ้วชี้นี่คืออะไรครับ
สัญลักษณ์ขายรถบริษัทผมครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ได้คิวแล้วเนาะ
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวมาดู5ไข่นะครับ
เอาสายกั้นไว้ เพราะว่านางหงายแล้ว
<laughs> ตามอายุไข่ครับ
มันสึกหนักพี่ นี่ของเจ้าที่นะคะ FC อย่างงงนะคะ
อย่างงงกันนะครับ
มีหลงไม่อยู่แล้ว
เรียบร้อยนะนี่นะ
คุณแม่เชิญค่ะ
กุ้งก็จะดอง น้ำปลามาแล้วแช่ความเย็นนะช่วงนี้เรา วัตถุดิบต้องถึงหน่อยนะครับถึงน้ำแข็งนะ
เปลี่ยนเป็นตัวนี้ด้วยไม่ใช่พลาสติกนะคะ
วัตถุดิบก็ต้องถึงน้ำแข็งหน่อยนะอากาศร้อนนะครับ
เปลืองเกลือด้วย
เปลืองเกลือ
ใช้เกลือเม็ดเยอะมาก
ใส่กับน้ำแข็งใช่ไหมครับ
ปูพื้น
อ๋อปูพื้นก่อน
พวกไข่พวกนี้ด้านล่างปูเกลือเม็ดหมด
อ๋อ
ปูแล้วก็ไอ้โปะน้ำแข็ง
อ๋อไม่ให้ละลายเร็วนะ
ใช่
แซลมอนมาแล้วนะชิ้น หนาโตๆเหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้จะช้าหน่อยขั้นตอนของแซลมอน
วันนี้ซับมันกันก่อนเนาะ
ซับมันซับคาวค่ะ
ซับมันซับคาวนะ
เอาน้ำในถาดออก เขาออกอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีข้อมูลอีก เดี๋ยวมานั่งย่อยตรงนี้
ฮะ
ชุดแรกเป็นยกรถนะครับ
แล้วสองขอหอยอ่ะ สองสาม เออไม่เอาหอยเอากุ้งไป อยู่ใกล้กุ้งเอากุ้งไป
เขาบอกยังอื่นเอามาได้มือไปหมดแล้วเขาบอก ไอ้นก ไอ้น้องไอ้นุช
นี่เป็นกุ้งดองน้ำปลานะครับเดี๋ยวนี้มาแบบถังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
น้องจักเลยใช่ไหม
เดี๋ยวบอกว่าแค่สองลูกไม่ โอเค
งั้นเจอกุ้ง
ก็ไอ้เครื่องยังเอามาได้ บอกไม่เป็นไรฉันกินแล้ว
ปกติฉันก็แก่กันอยู่แล้วใช่ไหมไข่หมึกใส่โถมาให้หนูหน่อย
นี่เปิดซิงบินแรกเป็นยกรถนะครับ
หอยต้องพิจารณาตัวเอง
อะไรนะนะสอง
บอกอีหอยมันต้องพิจารณาตัวเองนะเนี่ย
เออ ทำคนอื่นเขา เดือดร้อน
ไปก็
ไม่
ว่าไงหนูปลาร้า
แล้วใครเปิดให้เนี่ย
พยายามหมดแล้วเนี่ย ลืมปลาร้าลืมอะไรลืมหม้อยัง
เก่งจังเลยค่ะ ไม่เดี๋ยวมันเอามาไม่ได้
เวลาเหลืออยู่
มันไปอย่างมั่นใจอะเปิดประตูไม่เป็น
อืม
เสนอแบบไปหนูไปเอง
กุญแจก็ยังไม่เอ๊ะนะเพราะไปบ้านถือกุญแจขึ้นมากันจะขายแล้วจะขายยังไงวะ แก่เข้าไปแล้วมันก็เลยนะ
เออ
ใส่ไม่เป็น
ต่อด้วยไข่หมึกนะครับ
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
ก็เห็นทุกคนเขายุ่งกันหมดเนาะ
อืม
ก็ต้องเข้าใจ
งงไหม
คุณตำรวจเห็นไหมคะ เขาทำร้ายร่างกายดิฉัน จริตจักร้าน ให้มันเบาๆซะหน่อย
บอกใครวัดน่ะเหรอ
อืม
ไปดูมันเนี่ย
เสร็จแล้วไอ้นี่หอยมึงอะก็เอาคืนแล้วนะ
เขาบอกว่าเอาอย่างอื่นไปก็ได้แต่หอยไม่เอาดูเล็บเขาดิ
เขาบอกไม่ต้อง
หอยมึงอะไรหอยแล้วสองไม่ใช่เหรอ
หอยมึงอะ
โยนเลยที่นี่โยนเลยหอย
หอยมึงเอาไปเลย
เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นอะไรครับน้องฝน
นี่เป็นยำยกรสจ้า
ไม่อันนี้คืออะไรนี่
ไม่รู้เขาไปตั้งไว้
เนี่ยคืออะไรครับ
หัวปลาแซลมอน
อ้าวหัวปลาครับ
เอาหัวปลา นี่นะ
หัวปลาไปอยู่ข้างๆนู่น
โอ้
ไปนู่นยกถังไปนู่นตรงลูกค้าเข้ามานู่น
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
ตรงไหน
เอามาสั่งยังนี่
ใช่รถบอก
เอาไปตรงไหนเขาไล่แม่อยู่หลายมุมแท้ ผู้หญิงก็คุยกัน
เปิดไว้เลยไม่เปิดจ้างก็ไม่มีคนเห็น
โทษนะ
สั่งหรือยังครับ ด้านนู้นเลยครับ
มองข้างบินนั่นแหละเอาไว้ข้างบินนั่นแหละ
กางเกงแดงเลยนะครับ
หาเก้าอี้วางต่อมเปิดไว้เลยใครไม่มีคนรู้ยาย จะมันบ่เป็นให้
แล้วทำไมไม่โทรบอกกะละมังน้ำยำกะละมังยำมันอันนี้เดียวเอง
น่ะใส่ไปแล้วนะตุ๊กขอยกรถอีกอันหนึ่งไม่เอาไข่หมึกไข่แมงดา
หลานชายเขากลัวมาไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวเขาไปเอาเอง
เออเดี๋ยวเอามาไม่ได้
เอายกรถใช่ไหม
ทำไมจะเอามาไม่ได้
ยกรถไม่เอาไข่แมงดาไม่เอาไข่ปลาหมึก
ใส่ไปแล้วเหรอ
ทำไมวันนี้มันกว้างจังเลย
ตามด้วย5ไข่นะครับ
เทใส่ได้นะเทปูมาเลย
เป็น
แต่นี่จะเป็นลม
ไข่แมงดา
อันนี้ยกรถอยู่ข้างหลัง
เอาไหนออกสีขาวเข้า
เอาให้มันทับลงอ่ะ
ไข่ปลาเลเซียว เอาวันนี้ทำไมเป็นสีนี้ครับ
ร้านมันมาแบบนี้ค่ะหนูก็ไม่ทราบ
ต้มสุกไปหน่อยหรือเปล่า
มันไม่สุกมันดิบมันก็สีนี้
เหรอ
มันมาสีนี้ วันนั้นลูกค้าบอกว่าปลาแซลมอนคาวหนูก็โทรไปแมคโครเลยค่ะบอกลูกค้า complain มาช่วยดูให้หนูด้วย เราก็แก้ไขกันแบบนี้แหละ
<laughs> เพราะมันเราไม่ได้ผลิตเองนะวัตถุดิบ
ใช่ ถ้าหนูเลี้ยงเองหนูก็คงจะ ควบคุมการ เลี้ยงได้ดีกว่านั้นนะคะ แต่เสียใจด้วยนะคะมาจากนอร์เวย์ดิฉันก็ ต้นสายถ้าแมคโครเข้ามาเราก็ส่งข่าวไปที่เซลล์ที่แมคโครเลยบอกว่าหนู ลูกค้าบอกปลาคาวจัดการด่วน <laughs> เขาก็รับเรื่องไปเป็นเรื่องปกติ
อย่างเงี้ยไม่ออก
เนี่ยเอ้ย
ดูยี่ห้อดิ
มันมีสีฟ้าอีกอันนึงไม่ใช่เหรอ
เจ๊ใส่ถุงมือเร็วๆเจ๊เรียกแล้ว
เรียกทำไม
ไล่แมงวัน
เยวันมาแล้วเนี่ยฉันไม่ชอบ
ถูกแล้วเมื่อกี้ที่หนูส่งให้นะมันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างไหนดูดิ ใช่
อ้าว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 
อันนี้มาตั้งไว้ไหนน่ะ
จัก
ต่อด้วยแซลมอนชิ้นโตๆนะครับ
ไม่ได้ดูไป
ใครดึงหนมผิงมันดึงอะดิ
นี่ไปก็จำนี่ไม่ได้เว้ย
พามันไป108มานั่งหลังมันดึง
อ่ะเนี่ยปิดแล้วหนู
ฮะ ข้างในวางยากไหมเนี่ย
ห้าไข่กลมกลางใส่เลยนะ
อันนี้คืออะไร
เรียบร้อยครับ
ไม่เอาไข่หมึกก็ไข่แมงดา
อันนี้แบบไม่เอาอะไรนะ
ไม่เอาไข่หมึกไม่เอาไข่แมงดา
ไม่เอาไข่หมึกไม่เอาไข่แมงดานะครับ
ไงครับยายไปครับ
น้องฝนก็จะเพิ่มปริมาณอย่างอื่นให้นะ เพิ่มปูเข้าไปนะ
ใส่ไปโลด
ใส่ไปเลย <laughs> นะ เรียบร้อยนะแซลมอน
อันนี้เบอร์3นะหนูแล้วซองขอบปูม้าหน่อยค่ะ
ยกรถเบอร์7เป็น4กล่องนะ
กลมกลางเยอะอยู่นะตรง
นี่วะ
นี่เป็นยำปูม้านะครับ
แล้วถัง
ก็
ถังเทน้ำ
ซาวผิดซาวถูกแล้วตุ๊กเอ้ย ปูเรียวเซียวแดงเค็มบวกม่อน ปูปลาแมงดา
มาดูยำ3ไข่
ปู
ไข่ปลาไข่แมงดา180 บาทนะครับเมนูนี้
แล้วก็ ปูปลาแดงเค็มม่อน
อันนี้มันหนึ่ง
จ้ะ ก็นะ มันไม่ได้พังแล้วนะมันพังเพราะการใช้งานนี่ ปูม้าอีกหนึ่งแซลมอนอีกหนึ่งใช่ไหม ห้าไข่แซลมอน ห้าไข่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกล่องนะตุ๊ก
เมนูยำ 5ไข่7กล่อง
ห้าไข่ ม้าของน้าตุ๊กเหรอ ระวัง
เมย์ น้าเมย์ลงมาแล้วไง
เอาไป
<coughs> ยำปูม้า
เสียเวลานะสอง ก็นะหนู
แฟนหนึ่ง
ชุดละ50ขายไปเลยสดสด พร้อมอะไรทุกสิ่งอย่าง ก็นะ
ยำไข่แมงดา
ครบอย่างนะ ห้าไข่เจ็ดกล่อง
เดี๋ยวเข้ามาหลังร้านนะเดี๋ยวมา ยำ5ไข่นะครับ
เยอะแยะเลยพา
ข้างบนเจ็ดใช่ป่ะห้าไข่
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ไปเขายังว่ามันยังเป็นไฟแดง
<laughs> เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวโอ้
ไข่หมึกกับสีถุงมือนี่สีเดียวกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดูฝาห้าไข่ด้วยนะ
ถ้าตัดหมึกแล้วมีแดงแสดงว่าไม่ใช่
ไม่ใช่หมึกแล้วนะ
ไม่ใช่
นิ้วน้องฝนนะครับ
มีอยู่แค่นั้นแหละ
คือห่อนเป็นห่อนๆเนาะ
ของมะม่วง มันมีสองฝาไง
ไม่ได้ก็ต้องได้คนเก่ง
นี่เป็นยำห้าไข่นะครับ
พี่ครับข้าวผัดปู เรียบร้อยแล้วครับ นี่
<laughs> เสียงน้องวัด
ต้องห่วงเลย
นี่ปูอยู่นี่
อยู่รังนี้หมด เขารังไว้เอาไว้รังน้ำเงินหมดเลย
แน่ไปด้านหลังเนี้ย
มะม่วงอยู่ซอย มะม่วงอยู่บ้าน
ลืมมะม่วง
ลองฮะ
เสร็จแล้ว
ไม่เอาหอยใช่ไหมไม่เอาหอยโอเคได้จัดไปเดี๋ยวกุ้งเข้าไปให้วันละ40 โล โอ้โอ้โอ้ อย่าว่าเลยพี่หนุ่มพี่หนุ่มเห็นไข่กุ้งไหมเนี่ย
อะไรนะ
FC เคยเห็นไข่กุ้งไหมคะ อันนี้หนูบอกนะลองดูเอาไข่กุ้งที่ซื้อมาไปละลายน้ำทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เป็นสีขาวเลย
ไข่กุ้งนะ
Yes
ลองไปทำกันดูนะน้องฝนบอกแล้วนะครับ
ลองดูนะคะแล้วคุณจะทราบคำตอบแบบเก๋ๆ ความแน่นอนถึงความไม่แน่นอน ดาซิ
น้องฝนไปลองมายัง
อะไรนะโอ้ยหนูรู้ตั้งนานแล้ว หนูทำมาตั้งนานแล้ว อาจจะเป็นเพราะของสด พอนั้นแล้วมันเปลี่ยนสี
อืม
ใส่ผักเลยค่ะคุณแม่ไหนใส่ไข่แดงแล้วจะได้ยกขึ้นค่ะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องฝนด้วยขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ